สำหรับ Regen Serum นะคะ ตอนแรกเนี่ยที่ใหม่เริ่มใช้เนี่ยใหม่เก็บเป็นความลับไม่ได้บอกใครเลย แล้วก็เว้นไปประมาณ อาทิตย์กว่าๆไปเจอกับช่างแต่งหน้าที่กอง ทุกคนทักว่านอกจากช่างแต่งหน้าแล้วเพื่อนๆยังทักว่าไปทำอะไรกับหน้ามา เพราะว่าผิวหน้าเนี่ยมันละเอียดขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกว่าสิวเล็กๆๆเนี่ยหายไปหมดเลย อย่างเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีแบบถ้าสมมติเวลาแต่งหน้าเนี่ยมันก็จะมีสิวเล็กๆตรงนั้นตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีผิวไม่สม่ำเสมอรองพื้นก็จะหนาหน่อย แต่ว่าพอใช้ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยผิวหน้าเปลี่ยนไปรองพื้นก็ง่ายขึ้น แล้วที่สำคัญเนี่ยเมื่อก่อนเวลาแต่งหน้าทำงานเนี่ยตั้งแต่เช้าเย็นๆใช่ไหมคะ มันก็จะมีช่วงเวลาของหน้าเมือกแบบหน้ามันแล้วก็แบบ รองพื้นหลุดลอกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตั้งแต่ใช้เซรั่มตัวนี้เนี่ยคือผิวหน้าเนี่ยเหมือนกับ เหมือนเราระบายสีไว้ในกระดาษ แล้วตั้งแต่เช้าเย็นๆเหมือนเดิมเลยค่ะ หน้า รองพื้นนี่ไม่มีหลุดไม่มีลอกไม่มีมันเยิ้มเลย แล้วก็สะดวกสบายแล้วก็รู้สึกหน้าเบาสบายมาก แล้วก็ผิวหน้าเนี่ยละเอียดยิ่งมีรองพื้นไปนี่มันแบบ โหถ้าถ่ายรูปก็ไม่ต้องใช้แอปอะไรเลย เจ๋งมาก <laughs>